สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับผม
บสวัสดีครับเซลบุ๊คครับ
เซลแบงค์ครับผม
วันนี้เรามีภารกิจสำคัญครับ นั่นก็คือ
การที่วันนี้เราจะส่งมอบรถยนต์วันและเวลาเดียวกัน
ใช่ครับ
อ่า
ของบุ๊กส่งมอบ BYD Dolphin ของพี่เดชครับ
ของผมส่งมอบ BYD Seal พี่โบ
เรามาดูกันสิครับว่าวันนี้ในการส่งมอบลูกค้าท่านไหนจะให้คะแนนการบริการของเรามากกว่ากัน
อ่าได้เลย
ไปดูกันครับ
วันนี้อยู่กับพี่เดชสุดหล่อสวัสดีครับพี่
ครับ ครับครับดีครับดีครับครับ
ถามนิดนึง เราเจอกันได้ยังไงครับพี่
โหผมขับรถผ่านทุกวันน่ะ
อ่าอ๋ออยู่แถวนี้
ใช่ครับ
น้องดูแลดีไหมฮะ
อ๋อดีครับ
นะพี่เดี๋ยว สอบถามเอ่อการบริการของน้องบุ๊กดีกว่า ถ้าสิบเต็มสิบพี่เดชให้เท่าไหร่ดีครับ
เอาให้สิบเลยครับ
อ่า
เออ
โอเคอย่างเงี้ย วันนี้นะครับแหมเป็นเกียรติมากๆเลยวันนี้ผมกับน้องแบงค์นะครับ ส่งมอบรถ BYD Seal คันนี้เลยนะครับให้กับพี่โบครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงเนี่ยครับ อยากให้พี่โบลองแนะนำมาที่ศูนย์เราเป็นไงบ้าง
โอเค
เออ
ก็ลองมาเปิดใจกับกัลปพฤกษ์นะฮะโดยเฉพาะน้องแบงค์นะฮะ
อ่า อ่า
ดูแลดีเป็นพิเศษเลย
อ่าครับผม
ถ้ามีสกอร์เต็มสิบเนี่ย
อ่า ให้เท่าไหร่ดีครับ
อุ้ยให้สิบเอ็ดเลย
โอ้โห กับน้องแบงค์แล้วครับตัวแทนฝ่ายขายขออวยพรให้พี่โบนะครับและครอบครัวใช้รถคันนี้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับพี่ให้รถคันนี้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตพี่เนาะแล้วก็ขับล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองและให้รถคันนี้นำพาพี่กับครอบครัวไปมีช่วงเวลาที่ดีนะครับแม่
อ่า ครับขอบคุณคำอวยพรครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเป็นยังไงครับเป็นยังไงผมได้สิบเอ็ดคะแนนครับคุณบุ๊ก
ถึงผมจะแพ้ไปนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังเต็มอยู่นะคะแนนก็ยังเต็มอยู่
อืม อ่าก็จะถือว่าเราเราทั้งคู่บริการนั่นแหละลูกค้าประทับใจได้เต็มทั้งสองคน
ใช่ครับ เต็มทั้งคู่ครับผมแพ้ไปนิดเดียว
อ่าแต่แค่ผมเกินมาแค่นั้นเองนะ
โอเคโอเค โอเคไม่ว่านี่ครับคือคลิปวิดีโอการส่งมอบดีๆของพวกเราสองคนบุ๊กแบงค์นะครับที่มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสร้างความพึงพอใจสูงสุด และการบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนครับ
ครับผมพบกับผมบุ๊กแบงค์นะครับกับการส่งมอบดีๆครั้งต่อไปที่นี่ BYD HARMONY กัลปพฤกษ์ครับผม
BYD HARMONY สวัสดีครับ
สวัสดีครับ